วิธีที่เธอได้รับทุกอย่างที่เธอต้องการ ค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของบทที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ใน อี พี นี้ก็จะบอกเอ่อเคล็ดลับของเด็กสาวคนหนึ่งนะคะ ที่เธอได้เข้ารับอบรมแล้วก็ใช้พลังของจิตใต้สำนึกให้เธอได้รับทุกอย่างที่เธอต้องการ ในห้องบรรยายของผมจะมีเด็กสาวคนหนึ่งที่เข้ามาฟังทุกครั้ง เธอต้องเปลี่ยนรถเมล์ถึงสามสายและใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเดินทาง วันหนึ่งผมเล่าให้ทุกคนฟังว่าชายหนุ่มคนหนึ่งได้รถที่เขาต้องการหลังจากใช้พลังของจิตใต้สำนึก เด็กสาวคนนี้กลับบ้านและไปทดลองทำตามสิ่งที่ผมบอกในห้อง หลังจากนั้นไม่นานเธอส่งจดหมายมาหาผมใจความว่า ด็อกเตอร์เมอร์ฟี่ที่รัก ต่อไปนี้เป็นวิธีที่ดิฉันได้รับรถคาดิลแลกที่ต้องการ เพราะดิฉันต้องการรถ เพื่อที่จะได้เข้าฟังบรรยายของคุณทุกครั้ง ดิฉันจะนึกภาพทุกกระบวนการที่ต้องทำ ถ้าดิฉันต้องการขับรถจริงๆ เริ่มต้นไปที่โชว์รูม หลังจากนั้นทดลองขับกับพนักงานขาย และทดลองขับเองไปรอบๆ ดิฉันคิดว่ารถคันนั้นเป็นของดิฉันเองเรียบร้อยแล้ว ซ้ำๆในจิตของดิฉัน ดิฉันนึกภาพตัวเองเปิดประตู ขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัยคนขับ สตาร์ทรถ ขับไปรอบๆ รู้สึกถึงความภูมิใจที่ได้รับรถของตัวเอง ดิฉันทำเช่นนี้เป็นเวลาสองสัปดาห์ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดิฉันขับรถเข้ามาร่วมฟังบรรยายของคุณ ลุงของดิฉันเสียชีวิตและทิ้งรถคันนี้เอาไว้ ให้พร้อมๆกับบ้านของเขา เทคนิคความสำเร็จที่เจ้าของธุรกิจและผู้บริหารระดับสูงใช้กัน มีนักธุรกิจชื่อดังหลายคนที่พูดคำว่าสำเร็จ ซ้ำหลายต่อหลายครั้งระหว่างวันจนกระทั่งเขาเชื่อมั่นว่าความสำเร็จเป็นของเขาอย่างแน่นอน พวกเขารู้ว่าการคิดถึงความสำเร็จคือส่วนประกอบที่จำเป็นต่อการสร้างความสำเร็จ คุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน เริ่มต้นตอนนี้เลย พูดกับตัวเองว่าสำเร็จด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่น จิตใต้สำนึกของคุณจะยอมรับความสำเร็จนี้ว่าเป็นความจริง และไม่มีทางเลยที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณจะถูกกระตุ้นให้แสดงออกในสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณเข้าใจ และสิ่งที่คุณศรัทธา ความสำเร็จหมายความอย่างไรสำหรับคุณ แน่นอนว่าคุณย่อมต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว และในความสัมพันธ์กับผู้อื่น คุณต้องการจะโดดเด่นในสายงานที่คุณเลือก หรืออาชีพของคุณ คุณต้องการจะมีบ้านสวยๆ และเงินจำนวนมาก เท่าที่คุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและมีความสุขได้ คุณต้องการประสบความสำเร็จในการอธิษฐานจิต และการใช้พลังของจิตใต้สำนึก คุณสามารถประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของธุรกิจได้ด้วยการนึกภาพตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำ และได้ครอบครองในสิ่งที่ต้องการอยากจะครอบครอง เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ เริ่มหัดใช้พลังของจินตนาการให้เป็น นึกภาพความสำเร็จที่คุณต้องการ และมีส่วนร่วมในภาพนั้นในจิตให้เป็นนิสัย เข้านอนโดยรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จทุกคืน เข้านอนด้วยความพึงพอใจอย่างสมบูรณ์แบบ วิธีนี้คุณจะประสบความสำเร็จในการส่งผ่านไอเดียของความสำเร็จ ให้จิตใต้สำนึกยอมรับได้อย่างสมบูรณ์แบบ จงเชื่อว่าคุณเกิดมาเพื่อสำเร็จ และสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อคุณอธิษฐานจิต หลังจากนั้นก็จะเป็นไฮไลท์ประจำบทนะคะ เหมือนเดิมแพรก็จะยกตัวอย่างประมาณสองไฮไลท์เนาะ ความสำเร็จหมายถึง ความสำเร็จในการใช้ชีวิต เมื่อคุณมีความสุข มีความสงบ และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เมื่อนั้นคุณสำเร็จ จิตใต้สำนึกของคุณคือโกดังเก็บความทรงจำ ถ้าต้องการความจำที่ดี พูดกับตัวเองบ่อยๆว่า ปัญญาที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเปิดเผยทุกอย่างที่ฉันต้องรู้ และทุกเมื่อที่ฉันต้องรู้ โดยไม่เกี่ยงสถานที่